ตูนดูเลยนี่
โหอะไรเนี่ย
เอเพิ่งถอยมาใหม่ เอาไว้ใส่รองเท้าตอนได้แสน sub
เดี๋ยวนะเช็คแป๊บ นี่ยังไม่60,000 sub เลยเนี่ย อีกกี่ปีเนี่ยถึงจะถึงแสน sub
จะกี่ปีก็เอาอยู่ เพราะเขาคือตู้เหล็กสไตล์คอนเทนเนอร์ดีไซน์ทันสมัยไม่มีเอา และเขาไม่ได้มีแค่ตู้แบบนี้นะ แบบอื่นเขาก็มีอีกเพียบ สนใจดูแบบเพิ่มเติม add ไลน์ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับเมื่อวานนี้ค่ะ ความร้อนแรงของ Stephen Curry เนี่ยกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ
สุดๆครับ
และก็เช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อน ตามธรรมเนียมของบ้านเขาเช้าวันอังคารแบบนี้จะมีการประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ฝั่งตะวันตกกันก่อนเลยครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นคือ Stephen Curry ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยสูงถึง 39.7 แต้มต่อเกม โอ้โห 6 rebound แล้วก็ 5 assist นะครับ field goal เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ 52.9% ยิง 3 คะแนนเนี่ย 45.9% นะครับ เป็นลูกโทษเนี่ยอีก 96.8% โอ้โห เรียกว่าแทบจะไม่พลาดจริงๆครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพาทีม Golden State Warriors เอาชนะ 2 แพ้ 1 ครับ ถือว่าเป็นการคว้ารางวัลผู้เล่นประจำสัปดาห์ยอดเยี่ยมนะครับ ครั้งที่ 15 ของเจ้าตัว และก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Golden State Warriors เลยครับ อันดับ 2 คือทีม Hardaway ครับที่คว้าได้ 5 ครั้งเท่านั้นครับ เรียกว่าห่างกันถึง 3 เท่า สุดยอดมากๆนะครับ นี่เริ่มกลายร่างตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยสุดยอดจริงๆ
จริงค่ะ
ในช่วงต้นฤดูกาลครับ Curry นี่มาในทรงผมรูปแบบใหม่ครับแพ้ไป 2 เกมรวดเลยหลังจากนั้นเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นทรงผมดอกเห็ดครับเรียกว่าทรงผมดอกเห็ดแล้วกันชนะ 3 แพ้ 1 ถ้าเกิดยังชนะต่อเนื่องเนี่ยคงต้องใช้ทรงนี้ต่อไปเรื่อยๆครับและผลงานมันจะดีแบบนี้
ในขณะที่ฝั่งตะวันออกได้แก่โทไบอัสแฮร์ริสค่ะ เขามีค่าเฉลี่ย 23.3 แต้ม 9.7 rebound แล้วก็ 4 assist ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาพาทีมชนะรวด 3 เกมเลยนะคะ ทำให้ตอนนี้ค่ะฟิลาเดลเฟีย 76ers จะขึ้นเป็นอันดับ 1 ของลีก ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขามีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามหรือว่ายิง 3 คะแนน ถ้าเขามีผลงานแบบนี้ค่ะ จะทำให้ฟิลาเดลเฟีย 76ers ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก
จริงครับ
และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 3 ในชีวิตของเขาที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ทีนี้เราไปต่อกันที่ข่าวของ Brooklyn Nets สักหน่อยครับ ล่าสุดเนี่ยเควินดูแรนต์ต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลของ NBA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวเขาเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่มีผลตรวจเป็นบวกครับไวรัสโควิด -19 เจ้าตัวเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวอย่างน้อย 7 วันนะครับ นั่นหมายความว่าไวที่สุดเนี่ยเควินดูแรนต์จะกลับมาในวันที่ 12 มกราคมครับทำให้เขาเนี่ยต้องพลาดการลงสนามอย่างน้อย 4 เกมนั่นคือเกมที่จะเจอกับยูทาห์แจ๊สฟิลาเดลเฟีย 76ers เมมฟิสกริซลี่ แล้วก็ OKC Thunder ครับทั้ง 4 เกมนี้ถือว่ามีความหมายจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้
จริงค่ะ
Brooklyn Nets เนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีครับ หลังจากที่เปิดตัวมาค่อนข้างร้อนแรงเนี่ยแต่พอเขาเสียสเปนเซอร์ดินวิดดี้ไปปุ๊บเนี่ย ทีมเริ่มแกว่งแม้ว่าตัวเควินดูแรนต์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รักษาจนหายมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนครับว่าคนที่ติดแล้วเนี่ยร่างกายจะมีแอนติบอดี
อืม
จะไปปฏิสัมพันธ์กับใครก็ได้แบบนี้ไม่ถูกครับเขาก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวของ NBA ครับก็ต้องทำตามกฎระเบียบของ NBA แบบเคร่งครัดครับ
ใช่เลยค่ะสำหรับเรื่องไวรัสโควิด -19 เนี่ยยิ่งระวังไว้เนี่ยจะยิ่งดีกว่านะคะและทาง
ถูกต้องครับ
NBA ค่ะเขาก็ได้ออกกฎระเบียบมาเพิ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสำหรับนักกีฬาที่แม้แต่จะมีรายชื่อ Active ที่จะลงการแข่งขันค่ะจนกว่าจะเตรียมพร้อมลงทำการแข่งขันจริงๆเนี่ยเขาจะต้องใส่แมสไว้ตลอดเวลาแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงเวลาเบรกหรือขอเวลานอกที่นักกีฬาอยู่ที่เบนช์นักกีฬาเนี่ยค่ะจะต้องใส่แมสด้วยไหมถ้ายังไงก็มารอติดตามชมวันพรุ่งนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์
กด sub ให้ด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะ Boston Celtics ออกไปเยือน Toronto Raptors
ในเกมวันนี้สำหรับ Boston Celtics นะครับพวกเขายังคงไม่มีเคมบ้าวอลเกอร์ครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่เข่าอยู่นะครับไปฉีดสเต็มเซลล์แล้วก็ทำการฟื้นฟูต่อไปครับตามการประเมินตอนแรกเนี่ยตัวของเคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันในเดือนนี้เนี่ยแหละครับแต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนเราต้องมาติดตามข่าวอีกทีและมากไปกว่านั้นครับวันนี้พวกเขาจะไม่มีมาคัส
ค่ะ อืม
สมาร์ทแล้วก็เจฟทีครับเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยมีการบาดเจ็บทีมเลยให้พักไปก่อนวันนี้พวกเขาเลยเอาตัวเทรมอนวอเตอร์ครับผู้เล่น two way contract เนี่ยเอาขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5ตัวแรกและวันนี้เขาก็ถือว่ามีผลงานการยิงที่ไม่ค่อยดีแต่ก็ยังช่วยเกมในส่วนอื่นๆพอได้ครับพอไม่มีมาคัส
ค่ะ
สมาร์ทแบบนี้ครับเปิดเกมมาโดน Raptors เนี่ยอัดเป็นชุดเลยครับตอนแรกนี่อัดรัวๆเลยยิงยังไงก็ลงครับสำหรับ
อืม
Raptors แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเมื่อเจสันเททัมเดินเครื่องวันนี้เดินเครื่องตั้งแต่ quarter แรกเลยครับร้อนแรงจริงไม่รู้ว่า Raptors เนี่ยจะหยุดอยู่ยังไงเพราะวันนี้เนี่ยยิงยังไงก็ลงยิง3คะแนนก็ลง
อือฮึ
step back ยิง2ข้ามเข้าไปทำแต้มเก็บเอาฟาวได้หมดเลยครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ร้อนแรงมากๆของเจสันเททัมก่อนหน้านี้นี่ก็ยิง winning shot มาให้กับทีมวันนี้โชว์ฟอร์มร้อนแรงบอกให้แฟนๆทุกคนเนี่ยใจเย็นๆไม่ใช่มีแต่เจเรนบราวน์นะที่ฤดูกาลนี้ร้อนแรงตอนแรกเนี่ยนะครับ Raptors เนี่ยนำถึง13คะแนนแต่แป๊บเดียวเองครับ
อือฮะ
run 48-24 ครับ Boston Celtics เนี่ยกลับมาครองเกม run ไปเรื่อยๆครับ run เป็นชุดใหญ่ที่น่าสนใจวันนี้คือทัพสำรองของ Celtics ครับนำโดยเพตันพริชเชอร์ครับ rookie draft อันดับที่26ของทีมนับวันเนี่ยมีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้กดไป26คะแนนคนอื่นๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเซมิโอชิเรโรเบิร์ตวิลเลียมแกรนท์วิลเลียมเนี่ยดีหมดเลยวันนี้ทัพสำรองของ
ค่ะ อือฮึ
Celtics เนี่ยโดดเด่นมากๆทำแต้มเหนือกว่าเยอะเลยครับ60-29 พวกเขาครองเกมแบบเบ็ดเสร็จจริงๆครับและผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเจสันเททัมครับ40แต้ม6 rebound 2 assist ครับ field goal 57.9% 3คะแนนยิง8เข้า5ครับ 62.5% ครับเพตันพริชเชอร์ดครับ23แต้ม8 assist วันนี้ field goal 61.5% เป็นที่ประทับใจของโค้ชแบรดสตีเวนมากๆหากว่าผลงานของเพตันพริชเชอร์ดครับ
อืม
rookie draft อันดับที่26 ของทีมเนี่ยยังคงดีต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าสมมุติว่าเคมบ้าวอลเกอร์กลับมา
อืม
เขายังมีเจฟทีกอีกนะครับ และรวมเพตันพริชเชอร์ดแบบนี้เนี่ยพูดง่ายคือ backcourt ของทีมเซลติกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ และเกมหน้าของพวกเขาจะไปเยือนกับไมอามี่ฮีทครับวันพฤหัสเช้า7โมงครึ่งครับ
ในฝั่งของ Toronto Raptors ในฤดูกาลนี้ออกตัวได้ผิดหวังกว่าที่คิดเลยนะคะ
จริงครับ
จากทีมที่ทุ่มเทสุดตัวสุดใจในการเล่นทั้งเกมรุกเกมรับ จากทีมที่เล่นเร็วค่ะ ที่เราเห็นมาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยรวมไปถึงใน bubble เนี่ยหายไปไหนหมดเลยไม่รู้ค่ะ
จริง
จนกระทั่งวันนี้ค่ะโค้ชของทีมอย่างนิกเนิร์สเนี่ยก็ได้ออกมาบอกค่ะว่าผิดหวังกับการเล่นเกมรับของแมตต์โทมัสแล้วก็เทอร์เรนซ์เดวิสค่ะ ทั้งคู่เนี่ยต้องรีบปรับปรุงด่วนเลยนะคะถ้าโค้ชเนี่ยได้ออกมาเอ่ยปากขนาดนี้แล้ว
ใช่
เริ่มเกมมาวันนี้เหมือนจะดีค่ะ Toronto Raptors เนี่ยออกตัวได้อย่างร้อนแรงทั้งเกมรุกเกมรับ
อืม
วงในวงนอก แต่พอมาเจอ Boston Celtics เนี่ยเดินเครื่องแล้วอยู่ๆก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะ Toronto Raptors เนี่ยก็ตื้อไปซะอย่างนั้นจากที่นำอยู่
จริง
13 คะแนนกลายเป็นยิง 12 ครั้งเข้าแค่ 2 ครั้งเท่านั้นค่ะ เล่นไปเล่นมาเนี่ยตามเขาอยู่ถึง 26 แต้มเฉยเลยค่ะ วันนี้มีเพียงแค่เฟร็ดแวนฟรีตเท่านั้นที่มีผลงานที่โดดเด่นสามารถทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่องสำหรับคนอื่นๆค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพาสคาล ซิยาคัมคายลาวลี่เนี่ยไม่มีผลงานที่ดีพอที่จะพาทีมเอาชนะได้ ในส่วนของทัพสำรองเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ ในช่วงครึ่งแรกนะคะ มี field goal แค่ลูกเดียวเท่านั้น
ใช่
วันนี้ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของเจสันเททัมกับเกมรับที่ย่ำแย่ของทีมค่ะทำให้พ่ายไปในที่สุดและผลงานของทีมในวันนี้เฟร็ดแวนฟรีต35 แต้ม 8 rebound field goal 65% ยิงดีอยู่คนเดียวเลยค่ะวันนี้พาสคาล ซิยาคัม 22 แต้ม 6 rebound 3 assist field goal 46.7%ในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ถ้าหาก Toronto Raptors มีโอกาสนำทีมตรงข้ามถึง 2 หลักเนี่ยเขาจะชนะถึง 48 เกมแพ้แค่ 4 เกมเท่านั้น แต่ในฤดูกาลนี้ค่ะ เปิดมา 6 เกมแล้วเนี่ยเขาสามารถนำทีมตรงข้ามได้ถึง 2 หลัก 4 เกมนะคะ เขายังไม่สามารถเอาชนะได้เลยสักเกมค่ะทำให้ตอนนี้เขาดิ่งลงไปอยู่ท้ายตารางต้องปรับปรุงด่วนเลยนะคะ และสำหรับเกมหน้าก็งานหินเช่นกันค่ะ เจอกับ Phoenix Suns วันพฤหัส 9 โมงห้ามพลาดค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ เราผิดคาดกับผลงานของ Toronto Raptors ค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาต่อที่ทีมนี้เลยค่ะ เราก็ผิดคาดเหมือนกันค่ะ ผิดคาดกับการออกตัวที่ดีของพวกเขาอย่าง New York Knicks ค่ะ ออกไปเจอ Atlanta Hawks
สำหรับเกมวันนี้เนี่ยนะครับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยพวกเขาไม่มีผู้เล่นหลักๆถึง 5 คนเลยนะครับ เริ่มจากเนอร์เลนโนเอลกับอเล็กซ์เบิร์กเนี่ยเจ็บข้อเท้าซ้ายเดนนิสสมิธจูเนียร์เนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านซ้ายโอมารีสเปลแมนเนี่ยเจ็บเข่าขวา แล้วก็ rookie draft อันดับ 8 อย่างโอบีท็อปปินครับเจ็บน่องขวาเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้ง 5 คนนี้ก็ต้องพักไปก่อนนะครับ และจากข่าวล่าสุดเนี่ยโค้ชทอมทิบโดก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าใครจะกลับมาได้ก่อนกัน เพราะว่าทั้ง 5 คนเนี่ยบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีมต้องเฝ้าระวังไปก่อนครับจนกว่าจะหายสนิทและจะกลับมาช่วยทีมได้ ดังนั้นวันนี้เลยทำให้โค้ชทอมทิบโดเนี่ยเขาใช้ผู้เล่นเพียงหลักๆเพียง 8 คนเท่านั้นครับหมุนเวียนกันลงสนามเนี่ยใช้กันแค่
ค่ะ
8 คนเท่านั้นนำโดย RJ Barrett กับ Julius Randle ครับทั้ง 2 คนวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะยิง 3 คะแนนไม่ค่อยดีนะครับแต่เขามีเกมการเล่นที่แบบไม่ว่าจะเป็นการทะลวงทำแต้มเนี่ยจะเป็นการสร้างจังหวะยิงระยะกลางเนี่ยทั้ง 2 คนวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับและก็ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะครับทอมทิบโดเนี่ยเคี่ยว 2 คนนี้หนักมากๆ ที่น่าสนใจอีกคนนึงเนี่ยครับนั่นก็คือ rookie draft อันดับที่ 25 ของทีมอย่างอิมมานูเอลควิกลีครับวันนี้ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้ลงสนามในช่วงท้ายๆเกมด้วยนะครับ และเขาก็สามารถเก็บลูกโทษสำคัญสำคัญ 3 ลูกเนี่ยเก็บได้เรียบเลยถือว่าทำได้ดีมากๆ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยยื้อกันสู้กันได้สนุกมากๆนะครับแต่เป็นช่วงท้ายครับที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยประคองเกมได้ดี เขาใช้ออสตินริเวอร์นะครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับออสตินริเวอร์เนี่ยพอมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนำทีมน้องๆในทีมเนี่ยได้ค่อนข้างดี และสุดท้ายนี่ก็เป็นนิวยอร์กนิกส์ครับที่ตื้อเอาชนะไปได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับและผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับจูเลียสแรนโดครับ 28 แต้ม 17 rebound นะครับ 9 assist field goal 57.9%เป็น double double ครับยอดมากๆ RJ Barrett ครับ 26 แต้ม 11 rebound 5 assist ครับ field goal 52.6%นี่ก็ double double เหมือนกันครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ของฤดูกาลปกติแล้วนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้นิวยอร์กนิกส์เนี่ยยังสามารถมีผลงานชนะมากกว่าแพ้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
จริงค่ะ
การที่พวกเขาได้ตัวโค้ชทอมทิบโดมาร่วมทีมเนี่ยทำให้หลาย ๆ อย่างในทีมครับไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นในการเล่นเนี่ยทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับมีความกระตือรือร้นมีความคึก
อืม ค่ะ
คือถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยเจอวากแน่นอน เพราะว่าแกนี่บอกพร้อมเปิดหน้ากากวากใหญ่เลยก็ไม่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชมเนี่ยสนุกมาก ๆ ฤดูกาลเนี่ยมันอีกยาวไกลนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสามารถชนะเกิน
อืม
30 เกมไปได้เนี่ยถือว่านิวยอร์กนิกส์เนี่ยทำได้ดีมาก ๆแล้วครับ
จริงค่ะในฝั่งของ Atlanta Hawks ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ออกตัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะภายใต้การนำของ trae young ผู้เล่นที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเอาฟาวล์ขณะนี้ค่ะเขาเป็นอันดับ 2 ของลีกในการเอาฟาวล์แล้วก็เก็บแต้มจากจุดโทษแล้ววันนี้ก็เช่นกันนะคะถึงแม้ว่า field goal ของเขาเนี่ยจะไม่ดีค่ะ3คะแนนก็ไม่มาแต่เขาก็ยังคงทำแต้มได้ระดับ30คะแนนแบบชิลๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวค่ะที่พัฒนาค่ะยังคงมีเดอังเดรฮันเตอร์แล้วก็จอห์นคอลลินค่ะที่พัฒนาได้ดีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มระยะกลางการทำแต้มวงในหรือการยิง3 คะแนนค่ะทั้ง3คนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็เหมือนกับเติบโตมาพร้อมๆกันค่ะทำให้สุดท้ายเนี่ยบอกดานโนวิชก็ยังคงอยู่ในทัพสำรองต่อไปค่ะทีนี้เราหันมามองในส่วนของคลินต์คาเพล่าบ้างค่ะเขาก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้เรื่อยๆวันนี้เรายังคงเห็น
อืม จริงครับ
pick and roll ยัดห่วงสวยๆจากเขาอยู่เรื่อยๆเปิดครึ่งหลังมาค่ะแอตแลนตาฮอคส์เนี่ย
อืม
run เป็นชุดเลย 15-6 ค่ะและก็นำห่างกว่า 13 แต้มตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานนิวยอร์กนิกส์ที่ช่วยกันสู้ได้อย่างเข้มแข็งจริงในเกมวันนี้ทำให้แอตแลนตาฮอคส์เนี่ยพ่ายไปอย่างน่าเสียดายและผลงานของผู้เล่นในวันนี้
อืม
trae young 31 แต้ม 14 แอสซิสต์เป็น double double นะคะ field goal 40.9% 3 คะแนนวันนี้ไม่ดีเลยค่ะ 16.7% ยิง 6 เข้าแค่ลูกเดียวค่ะดิอังเดรฮันเตอร์ 23 แต้ม 8 rebound field goal 60%
ขอเสริมแอดมินตูนนิดนึงนะครับที่บอกว่า trae young ตอนนี้เป็นอันดับ
อือฮึ
2 ในการยิงลูกโทษและก็การเก็บแต้มจากจุดโทษเนี่ยเขามีโอกาสยิงจุดโทษนะครับ 11.7 ครั้งต่อเกม สามารถเก็บแต้มจากจุดโทษได้ 10.3 แต้มต่อเกมครับเป็นรองแค่เจมส์ฮาร์เดนเพียงคนเดียวครับนั่นคือปรมาจารย์ในการเอาฟาวล์ในยุคปัจจุบันจริงๆ
ค่ะ
แต่ในส่วนของ trae young ในฤดูกาลนี้เนี่ยครับที่ผ่านมา 6-7 เกมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตหรือเปล่าแต่แอดมินเนี่ยสังเกตมาโดยตลอดเลยว่า
อืม
trae young เนี่ยเหมือนมีเคล็ดวิชามาใหม่ครับ
โอ้โห
เป็นเคล็ดวิชาหลังสัมผัสจัดฟาวล์ครับเพราะว่า เพราะว่าเวลาเขาข้ามมาเนี่ย
ชอบอะ
พอเขาข้ามมาปุ๊บเขาจะเหล่นิดนึงพอเห็นคู่ต่อสู้มาปุ๊บเขาเอียงหลังไปสัมผัสครับแล้วก็ดีดไปยิงได้ฟาวล์ตลอดเลย
หลังสัมผัสเลยอะ
และตอนนี้ครับอย่างสตีฟเนชเนี่ยโค้ชของเน็ตส์เนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจนะครับจังหวะแบบนี้เขาบอกมันไม่ใช่เกมบาสเนี่ยจังหวะแบบนี้เนี่ยหรือจะเป็นคนหลายๆคนครับอย่างออสตินริเวอร์ในเกมวันนี้ก็ฉุนเหมือนกันเพราะไม่รู้จะทำยังไง แต่ตัวเขาก็กระแทก trae young จริงๆ เพราะว่า trae young นี่เอียงมานิดนึงฮะมันช่วยไม่ได้ครับหลังสัมผัสจัดฟาวล์ครับลูกนี้นี่คือท่าไม้ตาย trae young ก็เดินหน้าไปยิงลูกโทษเก็บแต้มไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่คือการเป่าฟาวล์ในปัจจุบันครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความฉลาดในการเล่นของ trae young ไปครับ จังหวะนี้เยี่ยมมากๆครับ
จริงค่ะ แล้วก็สำหรับ Atlanta Hawks นะคะ ออกตัวดีค่ะ ชนะ 4 แพ้ 1 แต่มาวันนี้แพ้ 2 เกมติดแล้วค่ะ และเกมหน้าเขาจะต้องเจอกับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์พฤหัส 7 โมงครึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่คู่สุดมันในคู่ในวันนี้ค่ะ นั่นก็คืออินเดียนาเพเซอร์เดินทางไปเยือนนิวออร์ลีน pelicans
ในส่วนของ Indiana Pacers นะครับในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทีมของพวกเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เต็มไปด้วยข่าวลือการเทรดมากมายเลยครับแล้วก็รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวหัวหน้าโค้ชครับเขาเปลี่ยนเป็นเนทบิยอเกรนครับเนทบิยอเกรนเนี่ยในอดีตคือผู้ช่วยโค้ชของทีม Raptors ครับในปัจจุบันนี้เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชแบบเต็มตัวปีแรกนะครับในส่วนของวิกเตอร์โอราดิโปครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการเทรดแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับทีมนะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากการบาดเจ็บผ่านมารวมไปถึงมาสเทอร์เนอร์เซนเตอร์ของทีมด้วยครับที่บทบาทในการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยลงน้อยลงเทไปให้กับโดแมนทัสซาโบนิสแต่พอได้เนทบิยอเกรนเข้ามาเป็นโค้ชเขาประกาศชัดเจนเลยครับว่าเขาจะปรับการเล่นต่างๆครับให้ทั้งโดแมนทัสซาโบนิสแล้วก็มาสเทอร์เนอร์เนี่ยเล่นเข้ากันได้ แล้วก็เล่นลงตัว รวมไปถึงมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในการเล่นต่างๆ ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น แล้วเพเซอร์สเนี่ยก็ทำให้เห็นอย่างที่โค้ชเนี่ยเขาได้พูดออกมาชัดเจนเลยครับแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยครับทีมของพวกเขาไม่มี TJ Warren นะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยต้องไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เท้าเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่เป็นไรครับเขาก็เอาแอรอนฮอลิเดย์ขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแทน จุดเด่นของเพเซอร์สในช่วง 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยช่วยกันเล่นช่วยกันกระจายแต้มครับตัวหลักๆ 3-4 คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอราดิโปโดเมนทัสซาโบนิสมาลส์เทอร์เนอร์รวมไปถึงมาลคอมบร็อกดอนเนี่ยทุกคนกระจายแต้มกันได้ดีมากๆครับไม่มีคนไหนคนนึงแบกทีมแบบชัดเจนเหนื่อยอยู่คนเดียวไม่มีเลยครับเขากระจายการเล่นหมด วันนี้ก็เช่นเดียวกันโดเมนทัสซาโบนิสนี่ก็เก็บแต้มวงในเป็นเครื่องจักรทำ double double ต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็มีความนิ่งมากๆนะครับในการเก็บแต้มวงในวิกเตอร์โอราดิโปเนี่ยผลงานการเล่นของเขาก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้ม ดูแล้วสภาพร่างกายเนี่ยกระฉับกระเฉงมากขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมาลคอมบล็อกดอนนี่ก็ยัง run เกมคุมทีมได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นสร้างจังหวะให้เพื่อนเล่นง่ายๆเนี่ยเขาก็ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องมาลส์เทอร์เนอร์เนี่ยแหละครับชัดเจนมากๆในฤดูกาลนี้เขาน่าจะ happy มากขึ้น บทบาทต่างๆ ค่อนข้างเข้าที่มากขึ้น เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาคือเซนเตอร์ที่สามารถยิง 3 คะแนนได้ ที่บ้านเขาจะเรียกว่า stretch 5 เนี่ยแหละครับ คือ1นี่คือ point guard 2 คือ shooting guard 3 ก็ small forward 4 ก็คือ power forward และ 5 นี่ก็คือ center นี่คือตัวเลขที่ทางบ้านเขาเนี่ยจะเอามาแทนตำแหน่งของผู้เล่นนี่คือ
อ่าฮะ
stretch 5 ครับ คือถอยออกมายิง 3 คะแนนได้ แล้ววันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับ ในช่วงท้ายเกมเนี่ยสนุกมากๆ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะครับต่อสู้กันได้ดีมากๆครับผลัดกันนำผลัดกันตามเนี่ย20 ครั้ง เสมอกันอีก 11 ครั้ง แต่ความมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไปอยู่ในช่วงท้าย quarter ที่ 4 ครับ ทั้ง 2 ทีมบี้กันมาดีๆ pelicans เนี่ย run เป็นชุดเลยแล้วก็ขึ้นนำ10 แต้มเหลือเวลาอีก 2 นาทีกว่าๆครับ เป็นยังไงไม่รู้ครับเพเซอร์เนี่ยช่วยกันเล่นเกมรับ ป้องกันดีๆวิกเตอร์โอลาดิโปมายิง 3 ได้ฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆก็มาขโมยบอลได้ครับ ส่งบอลให้มาลคอมบล็อกดอนมาลคอมบล็อกดอนส่งมาให้ออกไมล์สเทอร์เนอร์ยิงด้วยความมั่นใจเลยยิง 3 คะแนนตีเสมอทำให้เกมเนี่ยเข้าสู่ช่วงต่อเวลาครับช่วงต่อเวลาก็สนุกครับยังสู้กันได้สนุกมากมายครับแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นมาลคอมบล็อกดอนครับที่ทีมเนี่ยไว้วางใจครับให้เขาเนี่ย run โชว์เลย play สุดท้ายก็เข้าไปทอยนิ่มๆครับเหลือเวลา 1.7 วินาที พาทีมเอาชนะไปได้อย่างสวยงามมากๆ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับวิกเตอร์โอลาดิโปครับ 25 แต้ม 5 rebound 6 assist field goal 47.1%ครับ 3 คะแนนยิง 11 เข้า 5 นะครับ 45.5%ลูกท้าย quarter 4นี่ทีเด็ดจริงๆ ยิงอย่างไกลเลยครับมาลคอมบล็อกดอนครับ 21 แต้ม 7 rebound 11 assist ครับเป็น double double นะครับ field goal 44.4%ทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนครับ ในส่วนของมาลคอมบล็อกดอนในวันนี้เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 46 นาทีนะครับ เป็นช่วงครึ่งหลังจนถึงช่วงต่อเวลาเนี่ยไม่ได้พักเลยเล่นยาวเลย เช่นเดียวกับโดแมนทัสซาโบนิสครับ แต่ซาโบนิสเนี่ยมีปัญหาการฟาวล์นิดนึงในช่วงต่อเวลาฟาวล์เอาออกไปครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทีมเพเซอร์เนี่ยเขาโชว์ให้เห็นว่าทีมของพวกเขาเนี่ยช่วยกันเล่นจริง ๆ เริ่มจากวิกเตอร์โอลาดิโปเนี่ยยิง 3 คะแนนปูทางให้ทีมเนี่ยสามารถกลับมาได้ ตามด้วยขโมยบอลแล้วส่งมาให้ออกมาเทอร์เนอร์ยิง 3 คะแนนตีเสมอ พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลากลายเป็นมาลคอมบล็อกดอนยิง winning shot โอ้โห วันนี้สนุกจริง ๆ ครับสำหรับเพเซอร์ส
ในส่วนของ New Orleans Pelicans เกมวันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนของทุกคนในทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือว่าตัวโค้ชเอง
ครับ
เพราะว่าเขาปล่อยให้ชัยชนะเนี่ยหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย
อืม
ตัวหลักของทีมก็ยังคงทำได้ดีค่ะแบรนดอนอินแกรมวันนี้ถึงแม้ว่า 3 คะแนนจะไม่มานะคะ แต่การทำแต้มระยะกลางของเขาเนี่ยก็ยังคงเฉียบคมและดีเช่นเคย zion williamson ค่ะ วันนี้ก็ช่วย rebound แล้วก็ทะลวงวงในนะคะ แต่เราอยากเห็นความหลากหลายในการเล่นของเขาค่ะ
อืม
รวมไปถึงการทำแต้มระยะกลาง lonzo ball ก็มีการยิงที่ดีมากขึ้นในวันนี้ทั้ง 2 แล้วก็
อืม
3 คะแนน รวมไปถึงการเปิดเกมเร็วแล้วก็การสร้าง play ให้กับเพื่อน
ครับ
ถ้ามีผลงานดีแบบนี้ไปกระทั่งจบฤดูกาลเนี่ยน่าจะได้ต่อสัญญาที่ดีแน่เลยนะคะมิเน่เอริกเบลสโตกับสตีเฟนแอดัมส์เนี่ยก็ดูแล้วก็เข้ากับทีมมากขึ้นเรื่อยๆ
แน่นอนครับ
แต่ปัญหาของทีมในวันนี้คือการยิง 3 คะแนนค่ะไม่มาเลยจริงๆ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะตัวแม่นชื่อดังของทีมเนี่ยอย่าง JJ Redick ค่ะ เปิดฤดูกาลนี้มาถึง 7 เกม การยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ย field goal อยู่แค่ 25%เท่านั้นเอง รวมไปถึงการ turnover ในช่วงท้ายเกมค่ะนำอยู่ดี 10 คะแนน โดนตีเสมอต่อเวลา โอ้โห แล้วแพ้ไปอย่างเจ็บปวดจริงๆผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้แบรนดอนอินแกรม
ครับ
31 แต้ม 4 rebound 8 assist field goal 38.7% 3 คะแนนยิง 6 เข้าลูกเดียวค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ zion williamson 24 แต้ม 10 rebound field goal 47.4%เป็น double double นะคะ จบเกม Indiana Pacers เอาชนะ New Orleans Pelicans ไปได้ในช่วงต่อเวลาอย่างสนุกค่ะ 118 ต่อ 116 จบเกมในวันนี้ค่ะ โค้ชสแตนแฟนกันดี้ออกมายอมรับว่าความพ่ายแพ้ในวันนี้คือความผิดของเขาเอง เขาควรจะขอเวลานอกในช่วงที่ทีมถูกบี้แล้วก็โดน press ทั่วสนามเลยเนี่ย ไม่อย่างนั้นวันนี้เขาคงจะคว้าชัยชนะได้แล้ว ในส่วนของ zion williamson ค่ะ เปิดฤดูกาลนี้มานะคะ ทั้งหมด 7 เกม เขาสามารถทำ double double ไปได้มากถึง 4 เกม เทียบกับฤดูกาลที่แล้วทั้งหมด 24 เกมค่ะ เขาสามารถทำ double double ได้แค่ 2 เกม นั่นหมายความว่า zion เนี่ยมีส่วนช่วยกับทีมได้มากขึ้นในส่วนของการ rebound zion กับสตีเวนแอดัมส์เนี่ยเป็นคู่ที่ rebound เกมบุกมากที่สุดของลีกในตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 7 ครั้งต่อเกม เรามาปิดท้ายกันที่ความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องของ Stephen Curry Golden State Warriors รับการมาเยือนของ Sacramento Kings
การแข่งขันในวันนี้นะถือเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดของ Golden State Warrior นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ Stephen Curry เนี่ยเพิ่งแสดงผลงานอันสุดยอดให้ทั้งโลกเนี่ยรับชมครับการกดไปถึง
ค่ะ
62 แต้มเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเกมวันนี้เนี่ยเขาก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับพาทีม Golden State Warrior เนี่ยออกนำไปก่อนห่างเลยครับ 21-7 หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ครองเกมต่อเนื่องครับจบ quarter แรกนำห่างถึง 17 คะแนนจบครึ่งแรก Stephen Curry เนี่ยกดไปถึง 23 แต้มยิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ Stephen Curry อาจจะทำแต้มไม่ได้เยอะมากมายครับแต่เขายังช่วย rebound ช่วยสร้าง play ให้กับเพื่อนวันนี้เนี่ยเกือบจะ triple double นะครับไม่ธรรมดา ในส่วนของเดรมอนกรีนครับนับวันนับวันยิ่งค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆครับสถิติส่วนตัวของเขาในวันนี้เนี่ยนะครับคือ 5 แต้ม 5 rebound 5 assist กับ 2 steal ครับ
ค่ะ
นี่คือสถิติที่พวกเราค่อนข้างคุ้นเคยนะครับเกี่ยวกับเดรมอนกรีนครับในช่วงที่ Golden State Warrior เนี่ยกำลังครองลีกช่วง 4-5 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสถิติของเขาก็ประมาณนี้เนี่ยแหละครับคือไม่ได้ทำแต้มสูง แต่มีการทำทุกอย่างค่อนข้างครบครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเซตแผนให้เพื่อนเนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นเลยว่าโอ้โหกระโดดเรียกแผนเลยทำไมไม่วิ่ง คือตอนนี้เนี่ยเดรมอนกรีนเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบน้ำมันหล่อลื่นอีกครั้งหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเกมเร็วเนี่ยโยนสวนกลับให้กับเจมส์ไวส์แมนให้กับเคลลี่อูเบรเนี่ยเราเห็นต่อเนื่องเลยครับในวันนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆพอพูดถึงเคลลี่อูเบรครับวันนี้เนี่ยเหมือนความกดดันเขาน้อยลง
ค่ะ
เกมต่างๆ ค่อยๆ เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆครับพอการโจมตีเข้าหาห่วงมากขึ้นเรื่อยๆได้ทำแต้มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความมั่นใจมันดีขึ้น วันนี้เขากด 3 คะแนนไปถึง 4 ลูกนะครับน้องๆสเตฟเฟน curry เลย
อืม
วันนี้ curry เนี่ยทั้งเกมกดไป 5 ลูก วันนี้ขอน้องๆหน่อย 4 ลูกโอ้โหเริ่มมาแล้วนะครับรวมไปถึงแอนดรูว์วิกกินด้วยนะครับทั้ง 2 คนนี้เนี่ยเหมือนความกดดันเนี่ยเขาน้อยลงครับพอสเตฟเฟน curry เนี่ยเล่นร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยทีมตรงข้ามเนี่ยแค่ยกตั้งบอลนิดเดียวก็ผวาทั้งทีมแล้วครับมันเลยจะทำให้เคลลี่อูเบรเนี่ยแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือเจมส์ไวส์แมนครับที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้มีแต้มที่แบบโอ้โหเห็นแล้วโอ้โหตาโตแบบ20-30 แต้มอะไรขนาดนั้น แต่การเล่นต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยวิ่งขึ้นลงเนี่ยเหมือนกาดเลยทั้งที่สูงระดับ 7 ฟุตนะฮะวิ่งขึ้นลงนี่ค่อนข้างคล่อง การเล่นเกมรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่เสียฟาวล์มั่วซั่วแล้วตอนนี้ค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ความสนุกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะของแฟนๆ Golden State Warriors นั่นก็คือการเฝ้าดูการพัฒนาของเด็กคนนี้เนี่ยแหละครับว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหนี่คือตัวลุ้น rookie แห่งปีเลยสนุกมากๆครับ ผลงานของ Golden State Warrior วันนี้นะครับถือว่าดีกว่า Sacramento Kings แบบชัดเจนจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านำม้วนเดียวเลยครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยไม่เปิดโอกาสให้
ค่ะ
Sacramento Kings เนี่ยตีเสมอได้แม้แต่ครั้งเดียวเลย ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ Stephen Curry ครับ 30 แต้ม 9 rebound 8 assist เกือบจะ triple double เลยนะ field goal 50% ครับ 3 คะแนนลงไปอีก 5 ครั้งอย่างที่บอกเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับวันนี้ 18 แต้ม 3 rebound 2 assist ครับวันนี้ 3 คะแนนยิง 6 เข้า 4 นะครับเนี่ย 66.7%เริ่มมาแล้วครับ หลังจากจบเกมวันนี้นะครับสตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเขาเคยบอกแล้วว่าเขาไม่เคยกังวลเลยการยิงแย่ๆของเคลลี่อูเบรจูเนียร์นะเรื่อง 3 คะแนนเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอตัวของเคลลี่อูเบรเริ่มปรับตัวให้เข้ากับทีมได้เนี่ยเดี๋ยวการยิงของเขาจะมาเอง แล้ววันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่สตีฟเคอร์เนี่ยเขาพูดถึงเคลลี่อูเบรจูเนียร์ในส่วนของสเตฟเฟน
ค่ะ
curry เนี่ยในช่วง 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำรวมกันได้ถึง 92 แต้ม ถือว่าเป็นการทำแต้มรวมกันในช่วง 2 เกมเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ในชีวิตการเล่นของตัวเองนะครับย้อนกลับไปในปี
อืม
2016 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับเขาเคยทำได้ถึง 2 ครั้งนะครับ
ค่ะ
97 แต้มกับ 93 แต้มโอ้โหโหดมากๆ วันนี้ทำได้รวมกัน 2 เกมที่ผ่านมา 92 ครับ ถือว่าเป็นอันดับ 3 ในชีวิตการเล่นของตัวเอง สตีฟเคอร์เนี่ยพูดถึงสเตฟเฟน curry ได้น่าสนใจมากๆครับเขาบอกเลยว่ายามใดก็ตามเนี่ยที่สเตฟเฟน curry เนี่ยมีผลงานที่ร้อนแรงมีการเล่นที่แบบดึงดูดขนาดนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมทั้งองค์กรรวมไปถึงแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยนะครับตื่นเต้นและก็สนุกไปกับเขาเหมือนมีพลังเวทมนต์บางอย่างครับที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ย
อืม
ต่างก็ตื่นเต้นสนุกไปกับตัวสเตฟเฟน curry ครับย้อนกลับไปเนี่ยเพื่อนๆที่ติดตามบาสมาตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยจะเห็นไมเคิลจอร์แดนครับพอไมเคิลจอร์แดนลงสนามปุ๊บเนี่ยทุกสายตาเนี่ยจับจ้องไปที่ไมเคิลจอร์แดนสเตฟเฟน curry นี่ก็คล้ายๆกันเลบรอนเจมส์นี่ก็อีกคน กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยนะมีพลังพิเศษครับจะดึงดูดจะมีพลังแม่เหล็กเหมือนมีเวทมนต์ครับที่จะให้ทุกสายตาเนี่ยสะกดไปอยู่ที่เขาและจะดูว่าผลงานของเขาเป็นยังไง ทีมคู่ต่อสู้จะป้องกันได้ไหมเหล่านี้นี่คือความสนุกความเป็นเสน่ห์ของตัวผู้เล่นหายากจริงนะครับผู้เล่นแบบนี้ทีนี้ครับในส่วนของเกมวันถัดไปครับเป็นบททดสอบจริงๆครับเขาจะเจอกับ
จริงค่ะ
LA Clippers ครับในเช้าวันพฤหัส 10 โมงนะครับนี่คือบททดสอบจริงครับว่ายามที่เขาต้องเจอกับทีมระดับ
อ่าฮะ
top เนี่ยจะเป็นยังไงจะไหวไหมแต่ถ้าเกิดเท่าที่เห็นในเกมวันนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกต่างๆเนี่ยถ้ายังทรงนี้เนี่ยเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับสู้ได้ทุกทีม
แหมเป็นห่วง Clippers เหมือนกันนะคะเนี่ย
สนุกแน่เลยครับ
ในฝั่งของ Sacramento Kings เนี่ยเหมือนเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่าของโค้ชลุควอร์ตันค่ะ
ใช่ครับ
ที่อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับโค้ชสตีฟเคอร์รวมไปถึงแฮร์ริสันบาร์นค่ะที่อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นในชุดแชมป์ปี 2015 มาวันนี้ค่ะ
อืม
พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยรู้เลยค่ะ ว่าถ้าต้องมาเจอสเตฟเฟน curry ที่ร้อนแรงแบบนี้งานหนักแน่นอน เปิดเกมมาเนี่ยพวกเขาก็เจอแบบนั้นจริงๆค่ะ
ครับ
Golden State Warriors เนี่ยเล่นแบบไม่ให้ Kings ตั้งตัวเลยนะคะ ดูคึกเหมือนไม่ใช่ทีมที่เล่นแบบ 2 วันติดเลยค่ะ
อืม
ทีมของพวกเขาซะอีกค่ะ เกมวันนี้เปิดมันดูเหนื่อยๆช้าๆนะคะ
จริงครับ
ดูไม่มีพลังทั้งๆที่ได้พักมา field goal ก็ไม่ดีค่ะ
ใช่
วันนี้โดน Golden State Warriors กดอยู่เลยค่ะ field goal อยู่ที่ 38%เท่านั้น ยิง 3 คะแนนเนี่ยลงไปแค่ 10 ลูก 28% เท่านั้น วันนี้ค่ะแค่ Stephen Curry กับ Kelly Oubre Jr. นะคะ ยิง 2 คนเนี่ยรวมกันไปก็ 9 ลูกแล้วค่ะ ต้านความร้อนแรงของ Golden State Warriors ไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็พ่ายไปอย่างเละเทะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Harrison Barnes 18 แต้ม 9 rebound field goal 41.7% De'Aaron Fox 18 แต้ม 4 rebound 7 assist field goal 41.2%จบเกม Golden State Warriors ถล่ม Sacramento Kings ไป 137-106 ในส่วนของ Buddy Hield ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะยิง 3 คะแนนไม่ค่อยดี แต่เขาก็ยังยิงลงค่ะทำให้เขายังคงเป็นผู้เล่นที่สามารถยิง 3 คะแนน อย่างน้อย 1 ลูกติดต่อกันมากที่สุดใน NBA ปัจจุบันนั่นก็คือ 73 เกมติดค่ะ ในส่วนของสถิติ NBA เนี่ยยังคงเป็น Stephen Curry นะคะที่สามารถยิง 3 คะแนนอย่างน้อย 1 ลูกเนี่ยติดต่อกันมากที่สุดถึง 157 เกมติดค่ะ เรามาติดตามชมกันค่ะว่า Buddy Hield เนี่ยจะสามารถไปได้ไกลถึงกี่เกม และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ทีนี้เรามาดูตารางอันดับกันสักหน่อยค่ะ
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day วันนี้ครับ ยกให้กับแบมมาเดบโยจังหวะยัดห่วงลูกนี้ครับ หนักหน่วงจริงๆ โกรันราจิกครับ pick and roll กับแบมมาเดบโย แล้วก็โยนให้กับแบมครับ ยัดห่วงลงไปตุ้ม OKC นี่หงอเลยโอ้โหลูกนี้หนักจริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคน วันนี้ประทับใจ play ไหนประทับใจผู้เล่นคนไหนมากที่สุด คอมเมนต์ลงคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้อย่าลืมกดไลค์หน่อยนะจ๊ะ
กด sub ให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆและคลิปอัปเดตจากพวกเราทั้งสองคนค่ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ